ตัวอะไรวะ มันมีตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ ช่วยดูหน่อยนะครับมันคือตัวอะไรครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมโนอินเคนะพี่นะ ก็ตามที่พี่ๆได้บอกเลยว่า ท่านฤาษีเนี่ยโดน โดนทำร้ายนะที่ แล้วเออผมไม่รู้เหมือนกันนะคือแบบว่า ตามที่พี่ๆบอกว่าท่านฤาษีเนี่ย โดนเอาปืนยิงแล้วก็โดนทำร้ายไล่ไล่ย่างเลยนะคือวันนี้พอมันจะไปหาท่านแล้วก็เอา สมุนไพรนะไปให้ท่านเพื่อที่จะรักษานะแต่ว่า ท่านเนี่ยเป็นไงบ้างผมก็ไม่รู้คือโดนเอาปืนยิงปืนเนี่ยยิงเนี่ยคืออันตรายมากนะพี่นะ คือน่าจะท่านฤาษีน่าจะไม่เป็นไรนะเพราะว่า เขาเนี่ย คือมีของติดอยู่กับตัวนะแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ทำอันตรายถึงขั้นถึงชีวิตได้นะพี่นะ แล้ว เดี๋ยวผมจะเดินทางไปละเพราะว่า เดินเข้ามาตั้งแต่เมื่อเช้าตอนนี้ก็เพิ่งจะถึง ใช้เวลาทางระยะทางเดินมาเนี่ยคือประมาณ ตอนตั้งแต่เช้าเนี่ยเดินถึงตอนนี้ก็ประมาณ เกือบ แปดกิโลนะพี่นะ เดี๋ยว ทำดีซี่เนี่ยก็อยู่โน่นเนี่ยแต่ว่าไม่รู้เดินไปนี้จะถึงไหม เดี๋ยวก็รับชมคลิปไปเลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบเดินทางไปละเพราะว่าตอนนี้ก็เหลือไกลนะกว่าจะไปถึง จุดหมายที่ทาริซี่เนี่ยอยู่นะพี่ๆนะ หวังว่าทุกคนจะได้ยินนะตอนนี้ฝนเนี่ยกำลังจะตกลงมานะ เนื่องจาก คือ ฟ้าเนี่ยร้องดังมากเลยตอนเนี้ย ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะพี่ๆนะไม่รู้ว่า จะมีสัตว์ป่าสัตว์ร้ายเนี่ยออกมาข้างนอกหรือเปล่า ผมเนี่ยเพิ่งจะมา เลยประมาณ เกือบกิเกือบ โลนึงอะพี่ๆนะกว่าจะไปถึงอะ วันนี้ผมเนี่ยก็ได้พกมีดมีดหมอมาเลยนะพี่ๆนะ เพื่อเอาไว้ป้องกันตัวเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้พกมีดเลยเพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยจะลืมเอามีดมาเลยพี่นะ แต่ว่าตอนนี้ป่าเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบมากเลย เมื่อกี้นะผมจะต้องชะงักไปแป๊บนึงนะ เหมือนมีเสียงอะไรบางอย่างเลยพี่ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงนะ คือเนี่ยนะพี่นะ ผมจะบอกว่า แถวเนี้ย มันเคยมีประวัติอยู่นะพี่นะ เหมือนกับว่าแถวเนี้ยจะเคยเป็น จะเคยเป็นอะไรนะ แบบว่าป่าช้าเก่าอะพี่ เนี่ยผมพูดแป๊บเดียวอะฟ้าร้องโคตรดังเลย เดี๋ยวผมจะเดินไปแล้ว ตรงที่แถวเนี้ยจะมีพวก หมอพี่เนี่ยมาลองวิชากันเยอะมากเลยนะพี่นะ โดยเฉพาะจุดข้างหน้านู้นเนี่ย เพราะว่าตรงนู้นมันจะยิ่งเป็นป่าลึกเข้าไปเลย ตรงนี้คือแบบว่ารกมากเลยนะพี่พี่นะ จุดหมายที่ผมจะไปนี่เลยไกลเลยตอนเนี้ย แต่ว่า จะต้องมุดไปตรงนู้นไปก่อนนะพี่พี่นะ โอเค เดี๋ยวผมจะเดินอ้อมไปทางหนึ่งก็ได้งั้นนะ ตอนนี้ ฝนกำลังจะตกลงมาแล้วก็ ฟ้าเนี่ยร้องค่อนข้างที่จะดังมากเลยนะ ดูดิ โอเคเดี๋ยวผมจะรีบไปแล้วตอนเนี้ย ตอนเนี้ยผมเนี่ยก็ได้มาถึงที่ต้นไม้ต้นหนึ่งอะต้นใหญ่มากเลยนะพี่พี่นะ เฮ้ยเสียงเหี้ยเหรอวะ เสียงอะไรวะเหี้ย อะไรวะ เฮ้ย ตัวเหี้ยเหรอวะ ตัวเหี้ยเหรอวะเฮ้ย ทุกคนเห็นไหม มันคือตัวอะไรวะ มันคือตัวอะไรวะ มันไอ้เหี้ยอะไรวะ คือตอนเนี้ยผมยังไม่กล้าเข้าไปนะพี่พี่นะ มันน่ากลัวมากเลยตอนเนี้ย มันน่ากลัวมากเลยนะฟ้าไม่โคตรสยองอะพี่พี่ ฟ้าก็ร้องดังจัดเลยพี่พี่ดูดิ
ใคร
เฮ้ย
มึงใคร มาทำแบบนี้ทำไม มานี่ทำไม ไป
มึงทำอะไรอยู่
กูกินเด็กนะเว้ย มึงไป
มึงจะร้องเหรอ
มึงอย่าเข้ามา เด็กคนนี้เป็นของกูแล้วมันตายแล้ว อย่ามา
มึงไป
กูยังกินยังไม่อิ่มเลย มึงเข้ามาทำไม
ไป
นี่ของกู กูจะเอามันไปด้วย
มึงไป
เด็กกู ยังกินไม่อิ่ม กู เอามา เอามานี่
มึงมาทำไม
กูยังไม่เอาเด็กไปเลย
มึงกล้ามึงก็มาดิกูแทงมึงแน่
กูจะไปเอาเด็กก่อน เพราะเนื้อมันยังเหลืออยู่ เอามาก่อน กูจะกิน มึงถอยไป ถอยไปนี่ จะกินเด็ก มึงเอาไป
คู่เหรอ
ยังไม่ได้เอาเด็กไปเลย
มึงคู่เหรอ
ไม่ได้ครู เด็กคนนั้น กูจะกิน ยังกินเนื้อมันยังไม่หมด
สันไป
มา เอาเด็กมาก่อน มึงถอยไปก่อนกูจะไปเอาเด็ก มึงฟังกูหน่อยดิ กูจะไม่ทำมึง เร็วๆถอยไป เอามีดเข้ามาใกล้กู เด็ก
ผมไม่ไล่รอมันนะ
เด็ก
ไล่รอมันนะ มึงจะไปไหน
วิ่งเข้าไป
ไอ้เหี้ยพวกนี้นี่ มึงจะฆ่าง่ายๆเหรอวะฮะ มึงจะไปไหน
มึงตามกูมาทำไม กูก็ถ้ากูจะไปเอาเด็กมึงก็ต้องออกไปดิ
อย่าตามกูมานะไอ้สัตว์
โอเคมา
มึงตามมานะมึงโดนแน่กูไล่ฆ่ามึงเนี่ยไอ้สมัยเหี้ยนี่
เด็กกูกูไม่เด็ก
ไปดูเด็กก่อนเลยเหี้ยแม่งมันทำหาเลยวะ เก็บปอกมีก่อน นี่ถ้ามันตามไม่รอบตรงนี้ผมไล่ฆ่ามันเลยนะ มันไม่น่าจะกลับมาแล้วแหละ จะเข้าไปดูเด็กก่อนแป๊บนึง มันคืออะไรบ้าง อืม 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 เออนั่นนะเดี๋ยวขึ้น ขึ้น นะ ไปปะเดินมา พี่พี่ ผมจะบอกว่า เมื่อกี้นะ เด็กคนเนี้ยนะที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยตอนนี้ก็ได้สติแล้วแหละ เมื่อกี้มันก็จะโดน โดนเล่นงานแบบว่าโคตรแรงอ่ะ แล้วก็มีรอยฟันเนี่ยอยู่ตรง แถวบริเวณแขนด้วยนะพี่นะ แต่ว่า ตอนเนี้ยจะต้องรีบรักษาก่อน เพราะว่าอาการเนี่ยคือแบบว่าแย่มากนะแต่ตอนเนี้ยน้องเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาแล้วแหละ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ รีบพาไปหาท่านฤาษีด้วยเพราะว่า ทางที่ผมจะไปเนี่ยไปคือ วันนี้จะไปหาท่านฤาษีนะพี่พี่นะ แต่ ดันมาเจอกับ น้องคนนี้ก่อนซึ่งถูก ตัวอะไรบางอย่างทำร้ายนะ ดูจากสภาพแล้วมันก็จะเป็นผู้หญิงนะแต่ว่า เสียงเนี่ยคือแบบว่าจะแปลกๆอย่างพี่นะ ทั้งใส่ใส่ผ้า ผ้าถุงแล้วก็เสื้อเนี่ยจะขาดขาดด้วยนะพี่นะ แล้วก็รวมถึง เสื้อนี่จะเป็นสีส้มเหมือนกับว่า คือผมเนี่ยไม่สามารถที่จะอธิบายลักษณะถูก เพราะว่าในป่าแห่งเนี้ย มันมีเรื่องลี้ลับหลายอย่างนะพี่นะแต่ วันเนี้ยผมเนี่ยจะพาเด็กคนเนี้ย ไป ให้ท่านฤาษีเนี่ยรักษาก่อนนะ น้องเนี่ย คือนอนเนี่ยแน่นิ่งนะเมื่อกี้ที่ผมเข้าไปดูเนี่ยผมพยายาม ปลุกเนี่ยหลายรอบเลยกว่าจะตื่นเนี่ย แต่ว่า คือ เออไอตัวเมื่อกี้ที่ผมเนี่ย ไล่มันไปเนี่ยคือ ตอนเนี้ยตอนที่ผมเนี่ยไปปลุกเด็กใช่ไหมผมเนี่ยก็เห็นมันนะยืนมอง แต่ไม่รู้ว่าในกล้องท่านผู้ชมเนี่ยจะเห็นหรือเปล่า มันยืนมองผมเนี่ยผมก็ยืนมองคือจ้องตามไปสักพักนึงนะ ทีเนี้ยพอนั้นเนี่ยมันก็หนีไป โอเคนะพี่ๆนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบไปส่งเด็กคนเนี้ยคือจะไปกับผมเนี่ยเพราะว่าในป่าเนี่ยมันอันตรายมากเลยนะ ฟื้นแล้วใช่ไหม คืออาการเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นแล้วแหละพี่ๆเดี๋ยว ตอนนี้ก็น่าจะเดินไปอีก สักประมาณสัก สิบนาทีก็น่าจะถึงนะเพราะว่า ถ้ำของฤาษีเนี่ยก็จะอยู่ ไม่ไกลจากตรงเนี้ย คือนะพี่ๆนะตอนนี้ฝนเนี่ยก็กำลังจะตกแล้วแหละ ผมจะรีบเดินทางไปให้เร็วที่สุดนะ แต่ว่า ผมเนี่ยจะพยายามแบบว่า ไม่ส่งเสียงดังนะเพื่อไม่ แบบว่าไม่ให้อะไรแบบว่าได้ยินในป่า จะได้ไม่ต้องเป็น ที่สนใจของพวกสิ่งชั่วร้ายนะในป่าแห่งเนี้ย เนี่ยที่ผม ตอนที่ผมผ่านเนี่ยผมได้บอกพี่ๆไปแล้วนะว่าตรงนู้นเนี่ย มันคือป่าช้าเก่านะเป็นที่ที่พวกหมอผีเนี่ย ชอบมาลองวิชากันแล้วก็ เอาพวก ศพเนี่ยไปฝังไว้ตรงนั้นนะ แต่ว่าเด็กคนนี้ที่ผมพามาเห็นเนี่ย ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะเพราะว่า ผมเข้ามาเนี่ยตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยนะผมก็มาตัวคนเดียวแล้วก็มาตัวเปล่า คือตอนนี้ยุงเยอะมากนะพี่นะ ผมเนี่ยจะต้องรีบเดินทางไปให้ถึงเร็วที่สุดก่อนที่ มันจะมืดซะก่อนท่านฤาษีเนี่ยก็รอ น่าจะ รอพวกผมนะเพราะว่าท่านเนี่ยสามารถรับรู้ได้นะตอนพวกผมมาเนี่ยนะพี่นะ ก็ เอาเป็นว่าผมเนี่ยจะรีบเดินทางไปละเพราะว่า เส้นทางเนี่ยก็เลยไกลนิดนึงนะแต่ก็ไม่ค่อยจะไกลแล้วเพราะว่าต้องใช้เวลาอีกเดินประมาณสักสิบมาสิบนาทีได้กว่าจะถึงนะ ถ้าพี่ๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเลยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะ เดินทางไปละเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ